วัสดีครับพบกับผมพงษ์ธรและนี่คือ Phongthorn TV วันนี้ผมมาสรุปเพิ่มเติมอีกหนึ่งเจ้านะครับกับบลจยักษ์ใหญ่อย่าง JP Morgan นะครับเห็นเขาบอกว่าข่าวร้ายเนี่ยได้สะท้อนไปในราคาตลาดหมดแล้วนะครับที่เหลือมีแต่ขึ้นแล้วก็ขึ้นนะครับแต่จะเป็นหุ้นขึ้นหรือว่าของขึ้นนะครับเลือกกลุ่มไหนถ้าจะลงทุนปีหน้าตลาดใดนะครับผมมีสรุปให้สั้นๆแล้วไปฟังพร้อมกันครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าประจำนะครับสำหรับ JP Morgan เนี่ยที่นอกจาก Asset Size เขาจะใหญ่นะแบบเป็นบลจขนาดใหญ่แล้วเนี่ยยังมี Paper Research ที่ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นสั้นเป็นกลางเป็นยาวนะครับก็ Phongthorn TV ก็จะทยอยหยิบนำสิ่งที่น่าจะสอดคล้องนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์มีข้อมูลยืนยันชัดเจนเนี่ยมาให้กับท่านเนี่ยเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการปรับพอร์ตในปีหน้า สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องไปตรวจการบ้านกันก่อนนะว่าเอ้ยมุมมองเนี่ยที่มองไว้ในปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับถ้าเขาเคยพูดถูกเนี่ยเราจะได้โอเคจะได้สบายใจนะว่าเออสามารถเชื่อเขาได้ต่อนะครับปีที่แล้วผมสรุปไป ห้า เจ้านะครับ Goldman BlackRock นะครับ Allianz แล้วก็ Wellington กับ JP Morgan นะครับวันนี้เรามาตรวจการบ้าน JP Morgan ก่อนเป็นเจ้าที่สามนะครับเออมุมมองเศรษฐกิจบอกว่าเงินเฟ้อระดับสูงนะครับโอเคถูกต้องนะครับสามารถมองได้ถูกนะนะครับเอ่อเศรษฐกิจกำไรนะครับบริษัทจดทะเบียนเนี่ยขยายตัวได้ก็ถูกต้องนะครับยังไม่ได้มีการปรับ revise down อะไรอย่างมีนัยสำคัญนะครับเฟดไม่รีบขึ้นดอกนี่ไม่ถูกนะฮะก็คือว่าอาจจะบอกว่าเอ้ยต้องการ easing มากกว่านี้ในปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อให้เศรษฐกิจมันแบบฟื้นตัวได้นะครับแต่ปรากฏว่าเฟดนี่กลับหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะฮะขึ้นแบบรุนแรงในช่วงครึ่งปีหลังนะครับหุ้นจีนนะครับชอบหุ้นจีนนะอันนี้ก็ผิดนะครับบอกว่าโดนไปเต็มๆนะฮะใครตามเข้าไปตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็คือดอยกันเป็นแถบๆนะครับก็รวมตัวผมด้วยนะครับในพอร์ต E-Class นะครับ Value นี่ก็ถือว่าทนได้นะครับทนได้ดีกว่าหุ้น Growth แน่นอนนะครับก็ถือว่าถูกต้องกลุ่ม Green นี่ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งเป็นหุ้นกลุ่มที่เป็นแบบเติบโตด้วยนะฮะพอเจอดอกเบี้ยเข้าไปเจอเงินเฟ้อเข้าไปก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับส่วนที่ไม่ชอบก็คือหุ้น Growth หุ้น Tech อันนี้ถูกต้องนะครับให้คะแนนไปเลยนะครับกับสองก็คือ ไอ จี Bond อันนี้ก็แบบก้ำกึ่งนะครับก็คือว่ามันก็ลงนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็ช่วยไม่ได้จริงๆเพราะว่าไปตลาดปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นปีที่แบบทั้งหุ้นทั้งหนี้ลงหมดนะครับพอบอกไม่ชอบ ไอ จี Bond ก็เลยถูกไปโดยปริยายนะครับเพราะฉะนั้นโดยดูรวมๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าทางฝ่าย JP Morgan เนี่ยมองตัวที่ไม่ชอบได้ค่อนข้างถูกนะนะครับแต่ส่วนตัวที่ชอบเนี่ยก็คือผิดไปสองในสามนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นปีที่ค่อนข้างลำบากในการที่จะคาดการณ์ล่วงหน้าพอสมควรนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับทีนี้ไปดูปีนี้กันบ้างนะครับว่า เจ พี เขามองว่ายังไงนะครับ บอกว่าเป็นปีที่อาจจะค่อนข้างยากลำบากสำหรับเศรษฐกิจนะแต่อาจจะเป็นปีที่ค่อนข้างดีกว่านะครับใช้คำว่าดีกว่านะสำหรับตลาดการลงทุนนะครับโดยสรุปก็คือว่า ค่อนข้างไปในมุมมองที่ค่อนข้างดีนะครับก็คือเงินเฟ้อค่อยๆชะลอนะครับตลาดแรงงานค่อยๆแผ่วลงนะครับแรงกดดันต้นทุนทาง supply chain เนี่ยค่อยๆดีขึ้นนะครับยุโรปน่าจะรอดจากวิกฤตพลังงานล้วนแต่เป็นปัจจัยที่ดีที่สอดคล้องไปกับมุมมองเงินเฟ้อที่ค่อยๆลดลงนะครับเศรษฐกิจกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเข้าสู่ภาวะถดถอยแบบเบาๆนะครับไม่ใช่ไม่เกิดเลยหรือแบบเกิดแบบ hard landing เนาะก็คือแบบเบาๆนะครับมีเหตุผลกลใดเดี๋ยวเราไปฟังกันข้างในเนาะทั้งหุ้นและหนี้นะครับสะท้อนภาพความ เลวร้ายไปพอสมควรแล้วนะครับมีความน่าสนใจมากขึ้นในแง่ของ valuation หุ้นนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยที่นักลงทุนจะได้รับจากตราสารหนี้นะครับตลาดหุ้นโดยรวมนะครับโดนแรงขายนะครับอันนี้ <coughs> โดนแรงขายนะครับราคาดีนะครับเมื่อเทียบกับพื้นฐานนะครับเน้นกลุ่ม climate change sustainability นะครับแล้วก็ emerging market นะครับอันนี้บอกว่ารอฟังอยู่เลยนะว่า emerging market จะเชียร์หรือจะไม่เชียร์นะครับอ่ะไปดูเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ เงินเฟ้อควรจะเริ่มชะลอนะครับและตลาดบ้านเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยไม่น่าจะร้อนแรงไปกว่านี้นะครับเพราะเหตุผลว่าก็คือช่วงที่โชคดีนะครับโชคดีนะฮะที่บ้านรอขายเนี่ยก็คือ stock inventory เนี่ยตัวเนี้ยไม่ได้ล้นตลาดมากนะครับโอกาสที่ราคาบ้านตลาดเนี่ยจะพังไปแบบหนักๆเหมือนปี สองพันแปด เนี่ยไม่น่าจะเกิดเพราะว่าตลาดการสร้างบ้านใหม่นะครับการ renovate เนี่ยมันไม่ได้ถือว่าร้อนแรงมากในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาถ้านับก็คือแถวๆตรงนี้เนาะนะครับตรงเนี้ยมันอยู่ในภาวะที่แบบว่าคนอาจจะกำลังเข็ดกับ subprime มาเนอะนะครับแล้วก็ประกอบว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยได้ดีด้วยนะฮะมันก็เลยแบบซึมซบเรื่อยมานะครับคนที่เพิ่งซื้อไปเนี่ยก็ไม่ได้กู้เงินเกินตัวมากอันนี้ก็เป็นต้องชมอย่างหนึ่งเนาะแบงก์ธนาคารพาณิชย์เหล่านี้ไม่ได้ปล่อยกู้เกินตัวมากนะครับทำให้ leveraging เนี่ยไม่ได้สูงมากเหมือนตอนวิกฤตครั้งที่แล้วนะครับก็ต้องดู loan to value เนาะก็ต้องดู loan to income นะครับเพื่อไม่ให้คนเนี่ยมีบ้านหลายหลังกู้เงินเกินตัวจนล้มกันไปอีกรอบหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเนี้ยความเสี่ยงถือว่าอยู่ในระดับต่ำและก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้ราคา เงินเฟ้อเนี่ยมันสามารถที่จะชะลอลงได้ในช่วงต้นปีหน้านะครับทีนี้อันนี้เป็น ยู เอส เนาะ ยู เค อยู่ด้านขวานะครับ เราไปดูในเชิงลึกของ ยู เค กันบ้างนะครับ แล้วจริงๆเนี่ยไอ้ตัวทางฝั่งยูโรโซนเนี่ยกับ ยู เค ด้วยรวมๆกันเนี่ยมีความกังวลตรงนี้ในเรื่องของเงินเฟ้อเปล่าจะชะลอลงหรือเปล่าเหมือนกันเหมือนกับตลาด ยู เอส หรือเปล่านะครับ ก็ชะลอลงนั่นแหละเพียงแต่ว่าอาจจะมีความกังวลอยู่ในเรื่องพลังงานนะอ่ะเรามาดูอสังหากันก่อน อสังหาบอกว่าเฮ้ยต้องกังวลไหมนะครับการกู้หนี้ยืมสินนะครับการเป็นหนี้บ้านของคนยุโรปเนี่ยดูน่ากังวลหรือเปล่านะครับก็มีข้อสังเกตหนึ่งออกมาบอกว่าจริง ๆแล้วนะครับในกลุ่มของยูโรโซนนะนะฮะคนส่วนใหญ่เนี่ยมีบ้านเป็นของตนเองนะครับคือเป็น own outright นะนะครับไม่ได้เป็นการกู้ไปซื้อไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอะไรมากมายนะดูอย่างอิตาลีนะครับก็คือถ้าเป็นสีเหลืองเยอะกว่าเนี่ยแสดงว่าเป็นเจ้าของเองนะครับอิตาลีเยอรมันนะครับ ยู เค สเปนเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่นะเกินครึ่งนะครับเป็นเจ้าของเองนะครับแต่ว่าก็จะมีสวิสเนาะที่บ้านอาจจะแพงนะแล้วก็อาจจะแบบว่าประเทศเขาเล็กอาจจะแบบเออไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนให้เป็นเจ้าของแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์มากอย่างนี้นะอันนี้ก็ใครเคยอยู่ก็ลองบอกมาหน่อยนะครับว่าทำไมสวิสคนถึงเป็นหนี้เรื่องอสังหามากกว่าการเป็นเจ้าของนะครับเปรียบเทียบกับ ยู เอส นะครับก็บอกว่าเออก็จะเห็นชัดเจนว่าเอออเมริกาเนี่ยก็จะเน้นเป็นหนี้มากกว่าเป็นเจ้าของนะครับเอ่ออันนี้ก็ปลอดภัยไปแล้วระดับหนึ่งนะครับก็คือบอกว่าไม่ต้องห่วงมากถึงแม้ว่าจะมีวิกฤตขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่น่าจะทำให้เกิด ความความเสี่ยงในเรื่องของตลาด ที่อยู่อาศัยเรื่องบ้านกันมากนักนะครับแต่ว่าที่กังวลเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อที่มาจากราคาพลังงานมากกว่าตรงนี้นะครับราคาพลังงานเนี่ยทาง เจ พี ก็ไปทำข้อมูลบอกว่าเอ้ยถ้าราคาพลังงานจะแพงเนี่ยก็คือยกเลิกการพึ่งพารัสเซียเนาะแล้วถ้าเกิดหน้าหนาวเข้ามาอีกเนี่ยเกิดต้นทุนพลังงานมันสูงขึ้นเงินเฟ้อของยุโรปของ ยู เค จะไม่ลงหรือเปล่านะครับทาง เจ พี เขาบอกไปทำตัวเลขมาบอกว่าเฮ้ยการเตรียมตัวสำหรับการเข้าสู่หน้าหนาวของยูโรโซนครั้งนี้เตรียมตัวมาดีหรือเปล่าคำตอบก็คือบอกว่าเต็มถังนะฮะเติมมาเต็มถังนะครับคือเส้นสีเทาเนี่ยคือค่าเฉลี่ยของการกักตุนเนาะพลังงานนะครับของยูโรโซนนะว่าเอ้ยถ้ามากน้อยเนี่ยมันอยู่แถวๆเนี้ยเส้นสีที่เป็นสีเทาๆนะครับแต่ค่าเฉลี่ยคือเส้นสีเขียวนะฮะเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณนี้แปลว่าถ้าเกินเส้นนี้แปลว่าเตรียมตัวมาดีมากเลยนะฮะยอมซื้อแพงหน่อยแต่ว่าฉันจะไม่ยอมขาดแคลนแน่นอนนะครับถ้าต่ำกว่าเส้นสีเขียวนี่ถือว่าเอ่อ under เนาะนะครับเตรียมตัวมาไม่ดีปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นเส้นสีฟ้านะครับเส้นสีฟ้าบอกโอ้โหเรียกว่าแม่เตรียมตัวเตรียมการมาได้ดีมากครับเติมมาเต็มถังนะครับเพราะฉะนั้น เจ พี เลยบอกว่าความเสี่ยงที่เงินเฟ้อจะไม่ชะลอตัวลงนะความเงินเฟ้อจะร้อนแรงจากราคาพลังงานในช่วงหน้าหนาวของยูโรโซนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลใหม่สำหรับผมเหมือนกันนะครับเพราะว่า paper ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเอ้ย winter มาแน่นอนเงินเฟ้อยุโรปเนี่ยไม่ลงแน่นอนนะครับอันนี้ก็บอกว่าอาจจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับก็เป็นข่าวดีอีกอันนึงสำหรับยูโรโซนนะครับ แต่ค่าแรงเนี่ยก็ต้องลงด้วยนะครับถ้าจะบอกให้เงินเฟ้อมาลงเนี่ยค่าแรงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฟดเนี่ยคาดการผิดนะก็คือเฟดมองว่าเนี่ยเศรษฐกิจกลับมาเปิดได้แล้วนะครับเดี๋ยวคนก็ทยอยกลับเข้าทำงานเองนะครับสามารถ reskill upskill กันแล้วก็ match กันได้นะครับทำให้ค่าแรงเนี่ยอาจจะไม่ต้องพุ่งสูงมากนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่ธนาคารกลางคาดผิดนะครับทำให้เงินเฟ้อเนี่ยจะเห็นว่าในภาพเนี่ยคาดยังไงก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะผมสรุปให้สั้นๆนะครับก็คือเคยมองว่ามันจะต่ำแหละมันก็สูงพอมันจะมองว่าสูงมันก็สูงขึ้นไปอีกนะครับก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงเร็วเหมือนที่คาดการณ์กันไว้นะครับทางด้านขวามือก็คือจำนวนตำแหน่งเนาะนะครับจำนวนตำแหน่งที่เปิดนะครับต่อคนว่างงานหนึ่งคนนะครับถ้าดูของ ยู เอส เนี่ยคือหนักมากนะฮะประมาณ สองจุดเจ็ด ตำแหน่งนะต่อคนว่างงานหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นค่าแรงเนี่ยคงจะไม่ลงง่ายๆนะครับแต่ว่าทิศทางก็คือค่อยๆลงมาแล้วนะฮะสำหรับเอ่อ ยู เค เนาะประมาณ สองจุดห้า ตำแหน่งนะครับแหมเล่นตัวกันได้สนุกสนานเลยนะฮะถ้าเป็น Japan นี่ประมาณสองตำแหน่งนะครับแล้วก็เยอรมันเนี่ยประมาณหนึ่งนิดๆนะครับก็ถือว่าไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่มีทิศทางค่อยๆเออชะลอลงมาแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่เร็วอย่างที่ต้องการนะครับดอกเบี้ย ยู เอส นะครับไตรมาสหนึ่งปีหน้าทาง เจ พี Morgan มองว่าอาจจะหยุดไปอยู่แถวๆ สี่จุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ผิดจาก consensus สักเท่าไหร่นะครับคาดว่า คิว ที นะครับการลด balance sheet ของธนาคารกลางเนี่ยจะเป็นไปแบบชิลๆนะครับไม่น่าจะกระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุนมากนักนะครับไม่งั้นจะเท่ากับที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยก็ค่อนข้างเสียของนะถ้าตลาดจะผันผวนไปมากกว่านี้อีกนะครับจริงๆอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งนะที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ได้ในช่วงกลางปีหน้านะครับก็ต้องดูติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับกับสำหรับ คิว ที ตรงนี้นะฮะเป็น recession แบบกลางๆนะครับเพราะว่า ยังไม่บูมเลยนะฮะ เจ พี Morgan บอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันยังไม่บูมเลย มันจะมีอะไรไป bust นะครับ มันจะมันยังไม่ได้ฟื้นตัวขึ้นมาดีเลย มันจะมีอะไรไปพังนะครับ การลงทุนยังไม่ถึงขั้นร้อนแรงที่จะพังอย่างรุนแรงได้นะครับ ปล่อยกู้ก็ไม่ได้เกินตัวมากนะครับ การเงินภาคธนาคารเนี่ยยังแข็งแรงนะครับ ความเสี่ยงวิกฤตเนี่ยยังต่ำนะครับ ก็คือกราฟข้างล่างคือบอกว่า ตัวทั้ง business investment นะครับ แล้วก็ residential investment เนี่ย ทั้งสองถ้าเทียบกับในอดีตที่ผ่านมานะครับ ทุกครั้งที่มี recession เนี่ย คือเส้นสีเทานะฮะ เส้นสีเทาทั้งหลายเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะต้องอยู่ในระดับสูงๆก่อน มันถึงจะมีอะไรให้ไปพังนะ เศรษฐกิจมันร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรงมากๆ มันต้องการ reset ใหม่เพื่อเติบโตไปต่อเนี่ย มันก็ต้องถูกกลับมา recession กลับมาดึงให้แบบ demand กับ supply มันหดตัวนะครับ แล้วค่อยไปรอบใหม่ แต่ก็บอกรอบนี้ยังฟื้นได้ไม่เท่าไหร่เลย มันจะมีอะไรไปพังได้นะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งมุมมองของทาง เจ พี แต่ว่าทางด้านขวาก็เป็นเรื่องของวิกฤตหนี้นะครับ การเตรียมตัวของสถาบันการเงินที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าไม่กลัวเรื่องของเอ่อ investment ที่ร้อนแรงเกินไปเนี่ย ก็ต้องกลัวเรื่องวิกฤตหนี้เนาะ recession มันแบบโอ้โหเข้ามาทำให้เศรษฐกิจไม่หมุนไปนะครับ เงินแบบขาดมืออย่างเงี้ยบริษัทจดทะเบียนนะครับ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการจะขาดเงินขาดรายได้แล้วถึงขั้นต้องล้มหายตายจากผิดนัดชำระหนี้หรือเปล่านะครับ ทาง เจ พี ก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเทียบกับปี สองพันเก้า นะนะครับตอนเกิดวิกฤตนะครับกับปัจจุบันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยสามารถที่จะมีเงินทุนสำรองนะครับ Tier วัน Capital เนี่ยเทียบกับสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยอยู่ในระดับที่เรียกว่าสูงกว่าปี สองพันเก้า มากพอสมควรนะครับอ่า ยู เอส ยู เค นะครับ German นะครับ อิตาลีก็ว่ากันไปนะครับ ก็คือแบบโอ้โห เข้มงวดมากนะครับ มีมาตรการในการทำ stress test แบบว่ารุนแรงมาก ฉันจะไม่ยอมกลับไปแบบ global financial crisis แล้วนะครับ ครั้งนี้ฉันจะระมัดระวังตัวมากขึ้น ซึ่งก็ได้ผลนะครับ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะฮะเราก็มีมาตรการในการรัดเข็มขัดที่ค่อนข้างแบบแข็งแรงทีเดียวนะครับทำให้เราอยู่ในภาวะที่เรียกว่ามีสถานะการเงินที่ดีกว่าในช่วงต้มยำกุ้งหรือว่าช่วงวิกฤตที่ผ่านมาแน่นอนนะครับตลาดหนี้นะครับกลับมาน่าสนใจนะครับหลังจากผิดหวังกันมายาวนานนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นติดลบกันไปนะก็ถ้าใครลงทุนตราสารหนี้ก็จะพบว่าช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยลงไป ยี่สิบ สิบแปด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่ก็จะลงเพราะว่าการคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจะเป็นขาขึ้นนะประกอบกับ recession ในปีนี้อีกนะครับตราสารตราสารหนี้นะครับดูทรงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเป็นดอดาวที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับแต่ทาง เจ พี บอกว่าน่าจะจบลงแล้วนะครับคำนี้ฟังแล้วน่ากลัวเหลือเกินนะฮะดอกเบี้ยเด้งกลับมาทั้งกลุ่มนะครับเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูงนะครับถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงมากนะเมื่อหักเงินเฟ้อออกไปแล้วเนี่ยแต่ก็ยังถือว่าดีกว่าในอดีตปี สอง ปีที่ผ่านมาค่อนข้างมากนะครับสิ่งที่เรากลัวก็คือว่าเฮ้ยแล้วปีหน้าเนี่ยหนี้กับหุ้นมันจะไปในทางเดียวกันเหมือนปีนี้หรือเปล่านะก็คือว่าหุ้นขึ้นหนี้ก็ขึ้นนะครับหุ้นลงตราสารหนี้ดันลงแทนที่จะช่วยกระจายความเสี่ยงนะครับทาง เจ พี บอกว่ายังคงเป็นเช่นนั้นอยู่นะครับเพราะว่าปัจจัยที่มีผลต่อทั้งสองสินทรัพย์เนี่ยยังเป็นเรื่องเดียวกันอยู่คือเรื่องของเงินเฟ้อและก็ดอกเบี้ยนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เราอาจจะแบบใจอุ่นใจชื้นขึ้นมาได้หน่อยนึงก็คือเรื่องของว่าตัวสินทรัพย์เนาะที่เป็นตราสารหนี้นะครับก็คือบอกว่าเป็นถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยคือตราสารหนี้ที่มีดอกเบี้ยเนี่ยประมาณ ศูนย์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวสีฟ้าเนี่ยคือดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับปริมาณตราสารหนี้เหล่านี้ก็ค่อยๆหายไปจากตลาดนะครับจะครบกำหนดจะอะไรก็ว่ากันไปนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถตัดสินใจเข้าลงทุนในตราสารหนี้ด้วยดอกเบี้ยที่สูงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตราสารหนี้จะกลับมาช่วยกระจายความเสี่ยงได้อีกครั้งนะครับ ก็คือบอกว่า เอ้ย เป็นไปได้นะว่าการลงทุนในปีหน้าเนี่ยอาจจะดอกเบี้ยเนี่ยมันขึ้นไปละ ขึ้นไปแบบรุนแรงเลย ในครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มันก็ขึ้นจะขึ้นไปคงที่อยู่แถวๆประมาณ สี่จุดห้าถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ประมาณไตรมาสหนึ่งในปีหน้านะครับ ที่เหลือเนี่ยก็พอเราขึ้นเขาแล้วนะ ที่เหลือที่ทำได้คืออะไรฮะ อยู่บนดอยไม่ใช่นะครับ ก็คือต้องลงเขานะครับ ดอกเบี้ยก็ต้องลงเขา สิ่งที่ทาง เจ พี แนะนำก็คือบอกว่าเราอาจจะจำเป็นนะที่ต้องไปดัก Capital Gain ตรงนั้นไว้บ้างนะครับ ก็คือว่าให้กระจายสัดส่วนของการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยไปในอายุที่ยาวมากขึ้นนะครับ ไปอายุยาวๆนะครับ เช่น สิบ ปีขึ้นไปนะครับ เขาก็ทำกราฟมาให้ดูแล้วบอกว่าถ้ามีแนวโน้มมีโอกาสเป็นไปได้นะที่ดอกเบี้ยพันธบัตรเนี่ยมันจะลดลงในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เราจะมีโอกาสได้ Capital Gain จากการถือตราสารหนี้จากราคาตลาดนะครับ จะมากจะน้อยก็แล้วแต่แนวโน้มที่เกิดขึ้นนะครับ เช่นเออลงไป สามเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็เวอร์ไปนิดนึงนะฮะ เราจะได้ Capital Gain นะครับ จากการถือตราสารหนี้อายุ สิบ ปีเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นกลับขานะ ถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยมันดันขึ้นไปอีกนะ จากตรงนี้อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งอาจจะเกิดยากนะครับ เอาอาจจะขาดทุนจากตัวที่เป็น Capital Gain เนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะถือ สอง ปีหรือถือ สิบ ปีนะครับ ถ้าถือ สิบ ปีเนี่ยผลของการขึ้นลงดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะมีมากหน่อย แต่ถ้าถือ สอง ปีอายุสั้นนะครับ ผลของการเปลี่ยนแปลงดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็จะมีผลน้อยหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับอายุของตราสาร อันนี้ก็ต้องดูกันดีๆนะครับ หุ้นปีหน้านะครับบวกเพราะเงินเฟ้อสะท้อนไปส่วนใหญ่แล้วนะครับแม่ฟังคำนี้ถ้าอ่าน paper เนี่ยจะเห็นว่า เจ พี Morgan เนี่ยพูดคำนี้บ่อยมากนะครับว่าเฮ้ยมันผ่านไปแล้ว มันสะท้อนไปแล้วนะฮะมันแบบข่าวร้ายเนี่ยได้ผ่านไปแล้วนะครับแต่ติดว่านะฮะ valuation ยังแพงไปนิดหนึ่งนะครับถ้ามีเหตุผลที่หุ้นจะลงได้อีกมันคือเรื่องของ valuation นะครับมันคือเรื่องของ earning ที่อาจจะต้องปรับลงเยอะกว่านี้นะครับเพื่อให้ราคา พี อี มันกลับมาอยู่ในระดับที่นักลงทุนยอมรับได้นะครับโดยเฉพาะกลุ่ม growth นะครับที่แม้จะลงมาแล้วนะในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะแต่ยังดูแพงนะครับเมื่อเทียบกับในอดีตก็คือดูกราฟตัวนี้นะครับเป็นตัว พี อี multiple นะครับของเอ่อหุ้นกลุ่มที่เป็น growth นะครับกับกลุ่มที่เป็น value นะแต่ว่าตอนนี้หุ้น growth นะครับมันลงมาแล้วก็จริงนะฮะแต่ยังถือว่ายังไม่ได้อยู่ในระดับที่เรียกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตสักเท่าไหร่นะครับในขณะที่หุ้น value เนี่ยกลับไปดำผุดดำว่ายนะอยู่แถวๆค่าเฉลี่ยในอดีตมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวหนึ่งในการตัดสินใจนะครับสำหรับสายบู๊เนี่ยอาจจะไม่ได้แคร์เท่าไหร่แต่ถ้าสำหรับแต่ถ้าสำหรับสาย safe สาย conservative เนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยลงมาขนาดนี้เนี่ยมีแนวโน้มจะกลับไปสู่ค่าเฉลี่ยหรือเปล่าสำหรับหุ้น growth นะครับส่วนด้านขวามือนะครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่นะฮะตลาดจะเคลื่อนไหวนำหน้า earning ไปก่อนนะครับ earning คืออะไร earning คือเส้นสีฟ้านะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะนะครับเศรษฐกิจดีนะครับทำมาค้าขึ้นเนี่ย earning ก็จะค่อยๆถูกปรับขึ้นนะครับเศรษฐกิจถดถอยนะครับมีแนวโน้มจะหดตัวนะครับ earning ก็จะค่อยๆถูกปรับลงนะครับแต่ว่าตลาดคือเส้นสีส้มเนี่ยจะพุ่งขึ้นพุ่งลงนำไปก่อนเสมอนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วล่ะครับว่าเอ้ย earning ปีหน้าอาจจะมีแนวโน้มปรับลงแต่ว่าตอนนี้ตลาดนะครับเขา price in กันอยู่ประมาณแค่ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ consensus นะครับแต่ว่า earning เนี่ยกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะหดตัวลงประมาณ ห้าเป เปอร์เซ็นต์ทาง เจ พี เขาบอกว่ามันดูดีเกินไปนะฮะถ้าจะ recession เนี่ยต้องขอสักลบสิบหรือลบยี่สิบนะครับลบสิบน่าจะเป็นเคสที่เขามองไว้ว่าเป็น base นะแต่ถ้าลบยี่สิบเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยหุ้นอาจจะไม่ได้เป็นบวกแล้วนะครับอันนี้ขึ้นอยู่ว่าจะถูก earning revise down มากน้อยแค่ไหนนะครับกล่าวโดยสรุปก็คือว่าตัว เจ พี เนี่ยอาจจะมองว่าหุ้นเนี่ยเป็นบวกเพราะ valuation กลุ่มที่เป็น value ดูดี แต่กลุ่ม growth ยังดูแพงนะครับแต่ก็ต้องไปพิจารณาเรื่องของ earning ในไตรมาสหนึ่งปีหน้าด้วยเช่นเดียวกันว่า recession จะเข้ามากระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับเรียกว่ายังแทงกักอยู่พอสมควรนะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงคิดนะครับว่าเฮ้ยงี้เราไปดักก่อนไหมนะฮะพอ earning มัน revise down ลงมาใน คิว หนึ่ง ปีหน้าเนี่ยเราค่อยไปสวนหุ้นใส่ตอนนั้นเนี่ยมันน่าจะดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวก็จะวิ่งนำขึ้นเนาะแล้ว earning ก็จะค่อยๆถูกปรับขึ้นหลังจาก recession ได้ผ่านไปแล้วเนี่ยทาง เจ พี ก็ไปทำข้อมูลสถิติย้อนหลังมาให้นะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่เสมอไปนะครับมันก็มีบางครั้งนะครับอย่างปี สองพัน ปี สองพันแปด เนี่ยที่ earning ถูกปรับลงนะแล้วหุ้นมันก็ลงต่อนะครับก็คือว่าโอ้โหแบบว่าไปด้วยกันเลยนะฮะแต่มันก็มีบางครั้งนะครับเช่นปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยอย่างในภาพก็คือว่าเฮ้ย earning กำลังถูกปรับลงเนี่ยแล้วหุ้นมันก็วิ่งสวนขึ้นมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับแต่ที่ชัดเจนก็คือบอกว่าถ้า earning เนี่ยไม่ revise down ไปมากกว่านี้นะไม่เกินลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทาง เจ พี เชื่อว่าหุ้นกลุ่ม value เนี่ยน่าจะเห็น bottom แล้วนะครับแต่ว่าถ้าท่านเนี่ยอยากจะแบบเฮ้ยรอจังหวะชัวร์ๆนะไม่อยากมานั่งเก็งว่า earning จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับทาง เจ พี Morgan ก็บอกว่างั้นรอ สอง สิ่งนี้ครับสิ่งแรกก็คือบอกว่าให้รอดูว่า unemployment เนาะการว่างงานเนี่ยขึ้นเมื่อไหร่นะพอขึ้นเมื่อไหร่ค่าแรงชะลอแน่เงินเฟ้อชะลอแน่เนี่ยค่อยเข้าซื้อก็ได้ หรือ สอง ก็คือเฟดเริ่มลดดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณอีกอันหนึ่งที่แบบชัวร์แน่นอนแล้วว่าเอ้ยจากนี้ไปเนี่ยหุ้นน่าจะมีเป็น upside มากกว่า downside นะครับแต่ถ้ายังกังวลอีกเอ้ยสองอย่างนี้มันก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะจบจริงๆนะให้เลือกหุ้นปันผลไว้ก่อนนะครับโดยด้านขวาเนี่ยเขาทำตัวเลขมาบอกแล้วบอกว่าโดยสรุปนะครับว่าหุ้นที่เป็นปันผลเนี่ยเมื่อเทียบกับหุ้นอื่นๆทั่วโลกนะที่ปันผลน้อยหรือไม่ปันผลเลยนะครับปัจจุบันยังอยู่ในโซนที่ถือว่าถูกนะเมื่อเปรียบเทียบกับเงินปันผลที่เขาจะจ่ายออกมาให้เรานะครับแล้วก็ สอง ก็คือบอกว่าถ้าถือหุ้นปันผลเหล่านี้ข้าม recession เนี่ยมันจะเกิดผลกระทบยังไงบ้างนะครับทาง เจ พี ก็บอกว่าเอ้ยบริษัทตามปกตินะครับถ้าเขามีนโยบายการจะจ่ายปันผลเนี่ยเขามักจะต้องทำให้มันสม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะทุ่มเทกับสภาพกำลังแค่ไหนก็ตามนะครับโดยดูตรงนี้นะครับคือบอกว่า recession เนี่ยคือแถบสีเทานะครับทุกครั้งที่มี recession เนี่ยตัว earning เนี่ยจะถูก revise down ลงไปนะครับว่าเศรษฐกิจมันชะลอนะฮะแต่ตัว dividend yield เนี่ยไม่ค่อยลดลงมากนะครับก็คือเขายอมนั่นแหละว่าที่จะต้องเฮ้ย earning อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่เอามาจ่ายปันผลให้มันสม่ำเสมอให้มันคงเส้นคงวาน่าจะดีกว่าครับเพราะฉะนั้นการลงทุนในตอนนี้ถ้าเลือกหุ้นปันผลแบบกังวลจริงๆเลยขอ conservative จริงๆเลย ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับทีนี้มาดู emerging market กันบ้างนะครับ บอกว่ามีโอกาสกลับมาได้นะครับแม่ดีใจนะฮะโอกาสกลับมาได้ เพราะว่าถูกครับเหตุผลเดียวเลยนะฮะเพราะว่าถูกนะครับมาดูกราฟด้านล่างกันก่อนครับบอกว่าเป็น valuation นะเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับโลกด้วยนะฮะว่าเฮ้ยในอดีตฉันเคยถูกเท่านี้ฉันเคยแพงเท่านี้เฉลี่ยก็คือสีส้มนะครับและปัจจุบันก็คือสีเขียวนะครับถ้าใครสีเขียวอยู่ต่ำกว่าทั้งหมดเลยทั้งฟ้าทั้งส้มนะครับทั้งเส้นนอนเนี่ยก็ถือว่าอยู่ใน valuation ที่ระดับใช้ได้นะครับก็ค่อยๆไล่มานะครับตามความถูกความแพงนะครับใครอยู่เหนือเส้นเนี่ยก็ยังถือว่าแพงกว่าหุ้นโลกเล็กน้อยนะครับก็จะมี อินเดียอยู่ประเทศเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วเนี่ยตรงนี้ไต้หวันบราซิลนะครับเซาท์แอฟริกาจีนนะครับถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำน่าสนใจพอสมควรนะครับแต่จะฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยทาง เจ พี เขาขอ สาม ปัจจัยนะครับถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นนะครับใน สาม อันนี้นะครับมีโอกาสที่ emerging market จะกลับมาได้นะครับหนึ่งก็คือเฟดหยุดขึ้นดอกนะครับต้นหรือกลางปีก็ได้นะครับให้เน้นกลุ่ม tech กลุ่ม growth นะครับไต้หวันเกาหลีนะครับ ถ้าผ่อนหรือยกเลิก zero COVID นะครับอันนี้หมายถึงจีนเนาะนะครับก็จะทำให้ emerging market ทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนจะมีแรง demand นะครับคลี่คลายเรื่อง supply chain เข้ามาทำให้กลุ่มประเทศนี้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับหรือว่าสงครามจีนสหรัฐไม่เกิดหรือเกิดเบาๆนะครับเพราะต่างคนต่างต้องพึ่งพากันนะครับในมุมมองของว่าเฮ้ยต่างคนต่างต้องสร้าง supply chain ตัวเองเนี่ยถ้ามุมมองตรงนั้นมีแนวโน้มว่าเฮ้ยจะคลี่คลายลงจะไม่ได้รุนแรงมากเนี่ยหุ้นกลุ่ม emerging market ก็มีแนวโน้มจะกลับมาได้มากพอสมควรนะครับเป็นข้อที่สองเนี่ยต้องติดตามนะว่าหลังจากเปิดประเทศเนี่ยการติดเชื้อของในประเทศจีนเนี่ยจะกลับมารุนแรงแล้วก็สามารถควบคุมได้ดีแค่ไหนนะครับอันนี้เป็น emerging market นะครับใครชอบประเทศไหนตลาดใดก็ลองเลือกสอยดูได้นะครับแหมไม่ใช่ปลาหมึกย่างนะครับสุดท้ายนะครับเรื่องหุ้นรักโลกนะครับยั่งยืนยังไม่แสดงศักยภาพเท่าที่ควรนะครับง่ายๆก็คือมันยังไม่ขึ้นนั่นแหละเพราะราคาดอกเบี้ยกับราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะครับเมื่อเปรียบเทียบนะเส้นสีฟ้าคือ traditional นะครับ oil and gas นั่นแหละนะฮะเส้นสีส้มนี่คือ alternative energy นะครับแล้วก็เส้นสีเขียวเนี่ยคือกลุ่มที่เป็นไฮโดรเจนนะครับปรากฏว่าหุ้นกลุ่มพลังงานทางเลือกพลังงานใหม่รักโลกเนี่ยยังแพ้กลุ่มพลังงานเก่าอยู่มากพอสมควรนะครับเหตุผลก็อย่างที่ว่าไปข้างบนนะครับแต่ปัจจัยกระตุ้นจะมีอะไรได้บ้างนะครับก็คือหนึ่งนะครับถ้าคุณจะลงทุนพวกกลุ่ม อี เอส จี Sustainability นะครับ New Energy เนี่ยต้องดูปัจจัยเหล่านี้นะครับว่าเม็ดเงินลงทุนพลังงานทางเลือกจะมาเร็วจะมาช้านะครับการหาพลังงานทดแทนของยุโรปเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นเหมือนกันนะว่าเขาต้องสร้างซอสใหม่ๆนะครับแล้วก็สร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เข้ามาทำให้แบบความการลงทุนใน Renew Energy เนี่ยมันน่าสนใจมากขึ้นนะครับมาตรการกระตุ้นนะครับเช่นการลดภาษีพลังงานไฟฟ้านะครับก็ยังไม่มากพอนะครับตอนนี้คือจัดเก็บพอๆกับตัวที่เป็นน้ำมันเลยนะฮะมันก็เลยไม่ดูน่าสนใจมากในการจะเข้าไปลงทุนขยายธุรกิจตรงนั้นนะครับดอกเบี้ยคงที่หรือลดลงนะครับเพื่อสนับสนุน valuation กลุ่มที่เป็น growth อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะและสุดท้ายก็คือบอกอันนี้น่าสนใจนะบอกว่า green bond เนี่ยด้านล่างนะครับส่วนต่างเมื่อเปรียบเทียบกับบอนด์ปกติเนี่ยมันไม่ได้เยอะเลยนะมันแค่หก pip นะฮะหก basis point นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันยังไม่จูงใจมากพอให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาสนับสนุนเอ่อ financing ให้กับกลุ่มที่เป็น green project ทั้งหลายนะครับเขาบอกว่าเป็นไปได้นะมันอาจเราอาจจะต้องมี green yield curve นะครับ <laughs> เพื่อที่จะสะท้อนภาพในอนาคตนะครับว่าบริษัทที่ได้ green financing ไปแล้วเนี่ยสามารถนำไปสร้างให้เกิด impact ด้านการอนุรักษ์โลกได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งจะค่อยๆสะท้อนออกมาใน yield curve ที่ต่างจาก yield curve ของบอนด์ปกตินะครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะถ้ามีทำออกมาแบบสามปีสิบปีสามสิบปีเนี่ยมันน่าจะเห็นว่าเรื่องของ impact ที่เราไปลงทุน financing เหล่านี้มันสนับสนุนให้เกิดธุรกิจรักโลกได้มากแค่ไหนในระยะยาวนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยเพิ่มเติมที่ทาง เจ พี Morgan ก็ยังมองว่าน่าสนใจลงทุนอยู่นะครับแต่ส่วนส่วนตัวผมเองผมว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาแล้วที่ผ่านมาผมก็ถูกซะด้วยนะครับ ปัจจัยสุดท้ายนะครับมีสรุปออกมาเป็น downside central นะครับแล้วก็ upside นะครับตามเรื่องของ macroeconomic นะครับ policy แล้วก็เรื่องของตลาดที่น่าสนใจลงทุนนะครับผมสรุปมาให้ด้านขวามือแล้วเพื่อความรวดเร็วนะครับถ้าเคสที่แย่เนี่ยคือเงินเฟ้อสูงกับเศรษฐกิจถดถอยแรง อันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้ว ถ้าเคสที่ดีก็คือเงินเฟ้อชะลอนะครับเศรษฐกิจฟื้นได้ตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเป็น worst case ก็คือดอกเบี้ยยังต้องขึ้นต่อนะครับเพื่อควบคุมเงินเฟ้อนะครับเป็นเคสที่ออกมาดีก็คือเฟดหยุดขึ้นตั้งแต่ต้นปีหรือกลางปีได้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มมองว่าเอ้ย คิว หนึ่ง คิว สอง ปี สองสิบสี่ อาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยหรือเปล่า เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาฟื้นได้นะครับด้านล่างก็บอกอยู่แล้วว่าสินทรัพย์ใดน่าลงทุนถ้าเกิดถ้าเป็นกรณีที่แย่นะครับเงินเฟ้อยังสูงดอกเบี้ยยังขึ้นเนี่ยก็เน้นพันธบัตรรัฐบาลนะครับ หุ้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเอาสักเท่าไหร่นะครับดอลลาร์ก็จะเป็นแข็งนะครับแล้วก็เลือก real asset เช่น property นะครับ oil แล้วก็ gold นะครับถ้าเป็นเอ้ยเคสที่ดีนะครับเศรษฐกิจฟื้นได้ดอกเบี้ยหยุดขึ้นนะครับแล้วก็เงินเฟ้อชะลอหรือชะลอเร็วมากๆเนี่ยก็เน้น high yield bond นะครับเลือกหุ้นไปเลยเลือกกลุ่มไหนก็ได้นะครับตามที่แนะนำข้างต้นนะครับเอ่อ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนนะครับแล้วก็เน้น private asset นะครับหรือหุ้น non list ที่ยังไม่เข้าตลาดนะครับเหล่านี้เป็นต้น อันนี้ข้อสรุปนะครับว่าท่านเชื่อแบบไหนนะครับว่าเงินเฟ้อจะมาไหมเงินเฟ้อจะชะลอไหมดอกเบี้ยจะขึ้นอีกไหมหรือจะหยุดนะครับก็สามารถเลือกสินทรัพย์ที่จะลงทุนได้นะครับสุดท้ายนะครับมาสรุปกันว่าสิ่งที่ JP Morgan มองในปีนี้ก็คือบอกว่ามุมมองเศรษฐกิจเนี่ยเงินเฟ้อชะลอนะครับเป็น mild recession นะครับกลางๆ ไม่รุนแรงมาก ไม่พังเหมือนปี สองพันแปด นะครับยุโรปสามารถรอดจากวิกฤตหน้าหนาววิกฤตพลังงานได้นะครับสิ่งที่ชอบคืออะไร หุ้น Develop Market นะครับเน้นกลุ่ม Value กับ Dividend นะหุ้น Emerging Market นะครับเกาหลีกับไต้หวันนะครับถ้ามี สาม ประเด็นที่เกิดขึ้นที่เล่ากันไปนะครับหุ้น อี เอส จี ยังขออยู่นะครับขอดื้ออีกปีหนึ่งนะครับแล้วก็ชอบหนี้ยาวๆนะครับหวัง Capital Gain ถ้าหากว่าแนวโน้มของดอกเบี้ยมีแนวโน้มจะปรับลงในช่วงปลายปลายปีนะครับที่ไม่ชอบคืออะไรครับหุ้น growth กับหุ้น tech เหมือนเดิมเรื่องของ valuation นะครับแต่ถ้าใครแต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้นะครับก็จัดไปนะครับเพราะมันก็ลงมาพอสมควรแล้วเพียงแต่ JP Morgan อาจจะมองว่ามันยังแพงอยู่นิดๆแค่นั้นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับมีฝากบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเฮ้ยเคสที่มันหุ้นที่แบบหุ้นไม่ดีกับหุ้นดีเนี่ยผลตอบแทนมันจะบวกลบยังไงบ้างนะครับผมก็ไปอ่านเจอ paper ของ Morgan Stanley นะครับก็เป็น outlook สั้นๆนะครับแต่ว่ามีเรื่องของตัวเลขที่ทำคาดการไว้นะครับถามว่าเอามาโชว์ทำไมนะครับสำหรับท่านที่กับกำลังหา expected return เนาะมีถามเข้ามาหลังไมค์บ่อยว่าเอ้ยจัดพอร์ตเนี่ยเราจะหา expected return ยังไงว่ารู้ได้ไงว่าสินทรัพย์ในแต่ละ asset class เนี่ยมันควรจะใส่ผลตอบแทนเท่าไหร่เพื่อให้ได้ portfolio return ของปีหน้านะครับผมก็จะทยอยเอามาใส่ให้เรื่อยๆอย่างเช่น Morgan Stanley ก็บอกว่าเฮ้ยปีหน้านะครับสำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะถ้าเป็น bull case นะเอ้ยหุ้นดีมากๆเลยเออตรงกับ JP Morgan ที่บอกไว้ว่าเป็นแบบ upside case เนาะก็คือบวกได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์นะแม่น้อยจังเลยนะครับถ้าเป็น downside ก็ลบ สิบสอง นะครับถ้าเป็นยุโรปนะบวก สิบแปด นะนะครับเอ่อ ญี่ปุ่น ยี่สิบเจ็ด นะครับ Emerging Market ยี่สิบเจ็ด นะครับแม่ดูทรงจะดีกว่าสหรัฐพอสมควรนะครับ และที่สำคัญก็คือ base case นะ ต่อให้ไม่เป็นโอ้ยออกมาไม่ได้ดีมากนะครับ หุ้นกลุ่มที่เป็นยุโรปนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ Emerging Market เนี่ยยังดูทรงดูดีอยู่ได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าออกมาไม่เป็นอย่างหวังเนี่ย กลุ่มนี้ก็มีแนวโน้มจะผันผวนมากกว่าหุ้นสหรัฐเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าปิดท้ายด้วยข้อมูลจาก Morgan Stanley ตรงนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าครับสำหรับทาง JP Morgan สาม ใน ห้า เจ้านะครับ เหลืออีก สอง เจ้าจะเป็นใครนะครับ ผมจะนำมาสรุปให้ท่านรับรองว่าทันก่อนสิ้นปีแน่นอน และที่สำคัญนะครับ ปีนี้ก็จะมี Phongthorn TV นะครับ Outlook สองพันยี่สิบสาม ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คืออ่านมาหลายเจ้าแล้วสรุปมาทั้งปีแล้วนะครับ มาดูซิว่าผมพงธรนะครับ คิดยังไงกับการลงทุนในปีหน้า อย่าลืมติดตามนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์กดไลค์กดกด subscribe ก็จะขอบคุณมากนะครับ เจอกัน paper หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ